สวัสดีครับ น้องพีทครับ วันนี้กลับมาเจอกับช่อง PloyPimPeet วันนี้เราจะมารีวิวเลโก้ Tractor ก็คือ ของเล่นที่เป็นของ
เขาเรียกว่า City Engineer
City Engineer นั่นเอง
เออ มันคืออะไรครับ น้องพีทเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือ มี รถคันนี้ มี สามแบบ
แปดแบบครับ
แบบแบบนะครับ
อืม ให้คุณผู้ชมดู
นี่เลย ดูดูข้างหลังนะครับ
อืม
ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ก็คือรถนี้สามารถในกล่องนี้ สามารถต่อได้ทั้งหมด แปดแบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับแปดแบบ
ครับ เพราะว่าในเนี้ยมันจะมีของทั้งหมด
แบบแบบ
ห้าสิบเอ็ด ชิ้น รถที่ต่อได้มีอะไรบ้างไหนน้องพีทพูดให้ฟังสิครับ
อ๋อ ก็คือ อันนี้ต่อไม่ได้นะครับ ต้องให้คุณพ่อมาช่วย ต่อไป รถแรกนี้ก็ผมต่อเป็น ผมต่อเองได้เลย
อืมอ่ะ อ่ะโอเค รถที่ต้องต่อมันคืออะไรบ้างครับ
ต่อ
มันมีนี่คือเรียกว่ารถอะไรครับ
รถ ผมไม่รู้
อ้าว เมื่อกี้ซ้อมมารถตาก
รถตัก
รถยก
รถยก ต่อไปก็
รถเจาะ
รถเจาะดิน
รถ
รถปูน รถตักดิน รถ รถขน
อ่า
รถ
รถตักทราย
รถตักทราย
รถบด
รถบด
อันนี้รถลาก
รถลาก
ได้ครับ จะรวมทั้งหมด
ต่อไป อันนี้จะเป็นรถยก
อ่า จะรวมทั้งหมด แปด แบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวน้องพีทจะแกะให้ดูก่อนว่าในนี้มันทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ชิ้นหน้าตามเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ ได้ไหมคุณแม่ช่วยตัดไหม มาคุณแม่ช่วยตัดครับ อ่าจริงๆไม่ต้องตัดก็ได้นะครับข้างล่างมันตรงนี้ครับ อ่าน้องพีทนั่งลง นี่ครับ
นี่เลยนะครับ เราแกะเสร็จแล้ว ก็จะเทออกมา นี่ครับหนึ่งแบบ อีกสามแบบ
ถูกไหม
ไม่มีเลยนะครับหมดแล้ว
โอเคหมดแล้วแต่ละอันมีอะไรบ้างไหนให้ดูทีละถุงก่อนครับ
อันนี้ก็คือของ
ให้ดูกล้องให้กล้องดูครับตรงนี้ครับ
นี่เลยครับ ก็คือ
อ่าก็คือชิ้นส่วนของรถทั้งหมดใช่ไหมครับที่ที่เราจะสามารถต่อได้อันนี้ถุงที่หนึ่งแล้วมีอีกไหมมีอีกไหมครับ
ใช่ครับ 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 ถุงที่หนึ่ง มี มีอีกครับนี่เลยครับ
นี่ไหนคุณแม่ช่วยถือให้ครับ
นี่ครับ
อันนี้คือถุงที่สองซึ่งสองถุงนี้จะรวมกันมีทั้งหมด
อือฮะ
ห้าสิบเอ็ดชิ้นแล้วนั้นอะไรอะไรครับ
อ๋อที่ดูว่ามันต่อยังไง
อ่าดูว่าต่อยังไงว่าแต่ละอัน
มีติ๊กเกอร์ให้นะครับ
ทั้งแปดแบบจะต่อได้ยังไงบ้างนะคะ อันนี้นะครับ ปึ๊ด ว้าวว้าว
กับรถยก
มันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ใช่ต่อเราได้ทั้งหมดแปดแบบนะคะอาจจะต้องใช้แบบสลับสลับกันนะใช่ไหม โอเคครับ
ใช่ครับ
อ่าน้องพีทลองตัดสิครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย
ได้ไหมคะ
ได้แล้วครับ
โอเค
ได้แล้วครับหนึ่งแบบที่เราเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ นะครับ
โอเค
แบบต่อไปนะครับก็คือแบบนี้
มีสองถุงอันนี้ถุงที่สองนะคะ
อือฮะ เสร็จแล้วครับฉีกแค่นี้นะครับ นี้ตกไป แล้วครับ นี่เลยนะครับ ต่อไปเราจะใส่ล้ออันนี้
น้องพีทนั่งลงครับนั่งลง
เอาไหมชิ้นส่วนเยอะมากเลยนะครับ อย่างเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องเรียกตัวช่วยมานะครับ ปิ้ง
โอ้ ขวดตัวช่วยของพี่พีทคือใครครับ
พี่พลอยครับ
เย้
ตอนนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่พลอย
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
แชร์
กด subscribe ตรงนี้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปใหม่ๆรออยู่นะครับ บ๊ายบาย